เปิดกระเป๋าแนนโนะค่ะคุณตอนนี้มาแรงมากไปดูกันว่าแนนโนะตัวจริงเขาใช้กระเป๋าแบรนด์อะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่ค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับมอสนะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ ในคลิปนี้เดี๋ยวมอสจะพาทุกคนไปส่องกระเป๋าแนนโนะนะคะว่าในชีวิตจริงเนี่ยแนนโนะเขาใช้กระเป๋าอะไรนะคะก็คือคุณคิตตี้ ชิชานั่นเอง ส่วนตัวเนี่ยต้องบอกว่าดูแบบซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็แบบขนลุกค่ะทุกคน คือดูแล้วมันแบบน่ากลัวเนาะ ตอนแรกอะกะว่าจะตัดผมหน้าม้ามาให้เป็นแบบลุคแนนโนะเลยแต่ว่ากลัวว่าจะออกมาเป็นแบบแนนโนะก็เลยเออเอาไว้ก่อนละกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้นะคะในช่องของมอสเนี่ยมีสาระความรู้อีกมากมายแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดค่ะก็อย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าดูผ่านทาง Facebook ค่ะก็สามารถกด like page นะคะแล้วก็กดติดดาวไว้ได้เลยค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ากระเป๋าที่คุณคิตตี้ ชิชาใช้เนี่ยมีกระเป๋ารุ่นอะไรบ้างต้องบอกว่าหลักๆวันนี้เนี่ยจะเป็นแบรนด์ วาย เอส แอล นะคะหรือว่า Saint Laurent นั่นเอง ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเหมือนจะเป็นไกลๆว่าจะเป็นสปอนเซอร์ให้น้องด้วยนะ เพราะว่าเห็นใช้บ่อยมากๆเลยอ่ะไปเริ่มดูกันเลยใบแรกเนี่ย Exclusive สุดๆ ค่ะ นั่นก็คือ Saint Laurent Niki Medium in Cowhide and Leather ค่ะใบนี้นะคะเขาออกมาเพื่อฉลองคอลเลกชันตรุษจีน สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้เลยเนาะ ซึ่งตัวนี้ค่ะจะเป็นกระเป๋า monogram Saint Laurent นะที่มาเป็นแบบ flap นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะตกแต่งด้วยโลโก้ วาย เอส แอล ค่ะ ซึ่งโลโก้ วาย เอส แอล ตัวนี้ค่ะ ความพิเศษก็คือเขาพ่นสี matte นะคะ ทั้งชิ้นเลย มาพร้อมกับสายโซ่นะคะ แล้วก็มีที่รองบ่ามาให้ด้วยทำให้เวลาที่ใส่ของหนักเนี่ยคุณจะไม่ต้องเจ็บช่วงบ่าช่วงไหล่นั่นเองค่ะ วิธีการใช้งานค่ะ เจ้าสายตัวนี้เนี่ยจะสามารถปรับได้ค่ะทำให้สามารถใช้งานได้ถึง สอง แบบด้วยกันแบบแรกค่ะก็คือการสะพายแบบ cross body นะคะ และแบบที่สองก็คือดึงสายขึ้นมาให้มันเป็นคู่กันนะคะ แล้วก็สามารถสะพายเป็นกระเป๋าสะพายบ่าได้เลยค่ะ วัสดุหลักๆค่ะก็จะเป็นวัสดุของหนังนะคะ แล้วก็ cowhide นั่นเอง ไซส์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะอยู่ที่ ยี่สิบแปดคูณยี่สิบคูณแปดจุดห้า เซนติเมตรค่ะ วิธีการเปิดปิดของกระเป๋าใบนี้นะจะเป็นวิธีการเปิดปิดด้วยแม่เหล็กค่ะ เวลาที่เปิดเข้าไปแล้วเนี่ยคุณจะเจอช่องกว้างๆนะคะหนึ่งช่องหลักค่ะ แล้วก็จะมีตัว zip pocket ให้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอมี flat pocket ให้ด้วยเผื่อว่าใครอยากจะเอาไว้ใส่นามบัตรนะคะหรือว่าบัตรเครดิตเนี่ยก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกัน แค่นั้นยังไม่พอนะยังมีอีกหนึ่งช่องที่เป็น open pocket ค่ะ ด้านหน้าเอาไว้ใส่ของที่แบบว่าเก็บใบเสร็จหรืออะไรพวกนี้เนาะจะได้แบบหยิบเข้าหยิบออกได้ง่ายๆค่ะ ด้านหน้าและด้านในช่องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วด้านหลังเนี่ยก็จะมี flat pocket ให้อีกหนึ่งช่องค่ะทุกคน เจ้าตัวสายโซ่ที่โมสพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวโมสจะบอกขนาดให้ว่ามัน drop แล้วอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับการใช้งานแบบไหนบ้าง อย่างแรกเลยค่ะจะเป็นการใช้งานแบบที่ดึงขึ้นมาแล้วก็สะพายเป็น cross body นะคะ แบบนั้นเนี่ยสายจะ drop อยู่ที่ ห้าสิบสาม เซนติเมตรค่ะ แต่ว่าถ้าคุณดึงสายขึ้นมาคู่กันค่ะ สายเขาจะ drop อยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรค่ะ ใบนี้นะคะ made in Italy ค่ะ ราคาเนี่ยประมาณ สอง พันแปดร้อย ดอลลาร์นะคะ เดี๋ยวโมสจะแปลงค่าเงินให้นะคะด้านบนนี้เลยค่ะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องไปนั่งกดเครื่องคิดเลขกันดูเนาะว่าแบบแปลงเป็นเงินไทยแล้วมันเท่าไหร่แพงไหมอะไรยังไงโมสจัดการให้เรียบร้อยค่ะ และใบที่สองค่ะ ใบต่อมานี้นะคะ ยังอยู่ในแบรนด์ของ Saint Laurent นะคะ ใบนี้เนี่ยน่ารักมากๆเช่นเดียวกัน เป็นอีกหนึ่งใบค่ะที่แนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบกระเป๋าเรียบๆเนี่ยใบนี้เนี่ยน่าโดนมากๆค่ะ นั่นคือกระเป๋าจาก Saint Laurent รุ่น Le Carré Satchel in Box Saint Laurent Leather ค่ะ ซึ่งใบนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าแบบ flap back ค่ะ ที่ด้านหน้าเนี่ยตกแต่งด้วยคลิปหนีบรูปสี่เหลี่ยมที่แกะสลักจากปารีสเลยทีเดียว ใบนี้ค่ะได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าโดดเด่นด้วยสายคล้องไหล่ที่ปรับได้นั่นเอง วัสดุของกระเป๋าใบนี้ค่ะจะเป็นหนังลูกวัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ไซส์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า คูณ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรค่ะ ลักษณะของตัวฮาร์ดแวร์หรือว่าอะไหล่ต่างๆค่ะ ใบนี้เนี่ยจะเป็นอะไหล่สีบรอนซ์นะคะ แล้วก็ด้านในค่ะเวลาที่เปิดกระเป๋าเข้าไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเขาบุด้วยหนังทั้งใบเลยค่ะ วิธีการเปิดปิดของกระเป๋าใบนี้ค่ะ จะเป็นแบบ magnetic clip buckle closure นะคะสำหรับใบนี้ค่ะ ด้านในของเขานะคะ เวลาที่เปิดเข้าไปแล้วค่ะ จะมีหนึ่ง compartment ใหญ่ๆ ให้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็จะมี zip pocket มาให้และ flap pocket มาให้อีกหนึ่งช่องค่ะ สายของกระเป๋าใบนี้ค่ะ drop แล้วจะอยู่ที่ ห้าสิบสอง เซนติเมตรนะคะ เขาทำมาถึง สิบสอง สีด้วยกันค่ะ แต่ว่าสีที่คุณคิตตี้ใช้นะคะก็จะเป็นสีดำคลาสสิกเลยทีเดียวค่ะ ใบนี้แน่นอนว่า made in Italy อีกเช่นเดียวกันค่ะ ราคาจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ค่ะ แต่เราไปดูกันต่อเลยที่ใบที่สามค่ะว่าน่าสนใจขนาดไหนค่ะ กระเป๋าใบที่สามนี้นะคะ ยังคงอยู่ที่ Saint Laurent เช่นเดียวกัน รุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆคนชอบมากๆค่ะ นั่นก็คือ Solferino Medium Satchel in Box Saint Laurent Leather กระเป๋า Saint Laurent Monogram Satchel ใบนี้ค่ะ มาพร้อมกับฝาปิดแบบ flap ด้านหน้า และการปิดแบบ วาย เอส แอล แบบหมุนได้ค่ะ มาพร้อมกับสายคล้องไหล่ที่ปรับได้ด้วยนะ วัสดุที่ใช้ของกระเป๋าใบนี้ค่ะ จะเป็นวัสดุของหนังลูกวัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกเช่นเดียวกัน แล้วก็ไซส์ของใบนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบสามคูณสิบหกคูณหก เซนติเมตรค่ะทุกคน ตัวอะไหล่เนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์โทนค่ะ แบบว่าหรูหรามากๆเลยเนาะ ด้านในค่ะจะเป็นการบุด้วยหนังอีกเช่นเดียวกันให้ความรู้สึกหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะทำออกมาถึง เก้า สีให้เลือกกันแบบสะใจเลยทีเดียวนะ ใบนี้เวลาที่เปิดเข้าไปแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่ามีหนึ่ง compartment ใหญ่ๆ หนึ่ง ช่องนะคะ ที่มาพร้อมกับ card slot ค่ะ อันนี้ดีมากๆนะ เพราะว่าหลังๆเนี่ยคนไม่ค่อยใช้เงินสดกันแล้วนะคะ ก็จะมีช่องเก็บการ์ดให้ทำให้คุณอาจจะไม่ต้องพกตัว card holder เพิ่มเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ยังมีตัว flat pocket นะคะ ซ่อนอยู่ด้านในด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีช่อง pocket อีกหลายๆช่องซ่อนอยู่ในกระเป๋าด้วยค่ะ กระเป๋าใบนี้ค่ะมาพร้อมกับ shoulder strap นะคะ ที่ drop แล้วอยู่ที่ สามสิบเก้า เซนติเมตรค่ะทุกคน แน่นอนว่า made in Italy นะคะ ราคาของใบนี้เนี่ยอยู่ที่ สอง องพันแปดร้อย ดอลลาร์ค่ะ มาดูกันที่ใบต่อไปเลยนะคะ ใบต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นใบที่น่ารักมากๆนะ ใครที่อยากได้กระเป๋าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ใส่เข้าได้กับทุกชุดทุกสไตล์นะคะ ใบนี้โมสแนะนำเลยค่ะ นั่นก็คือ Saint Laurent Gaia Small Satchel in Smooth Vintage Leather ใบนี้ค่ะเป็นกระเป๋า Satchel นะคะ ขนาดเล็กที่มาพร้อมกับฝา flap อีกเช่นเดียวกัน ประดับด้วยโลโก้ วาย เอส แอล โดดเด่นนะคะ แล้วก็สายสะพายที่ปรับระดับได้ค่ะ วัสดุของกระเป๋าใบนี้ค่ะเป็นหนังลูกวัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ตัวไซส์ของกระเป๋าค่ะจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดคูณสิบห้าจุดห้าคูณห้า เซนติเมตรค่ะ ตัวฮาร์ดแวร์ค่ะแน่นอนว่าก็เป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ค่ะ นั่นก็คือ Bronze Tone นั่นเอง วิธีการเปิดปิดของใบนี้นะคะจะเป็นการเปิดปิดด้วยตัวแม่เหล็กค่ะ เปิดปิดได้ง่าย แต่ว่ายังให้ความปลอดภัยแบบเต็มร้อยเลยเนาะ มาพร้อมกับสายสะพายที่สามารถ drop ได้ถึง ห้าสิบสี่ เซนติเมตรค่ะ คุณก็สามารถเช็คดูได้เลยว่าใบนี้เนี่ยคุณสะพายแล้วมันจะยาวไปไหมสั้นไปไหมนะคะ สีที่คุณคิตตี้ใช้ถือค่ะก็คือสี brown gold นะคะ เป็นสีที่ให้ความรู้สึกแบบว่าเรียบหรูดูแพงมากๆเลย ใบนี้นะคะ Made in Italy ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ยังไม่หมดนะทุกคน ยังมีอีกหนึ่งใบที่วันนี้เนี่ยจะนำมาเปิดกระเป๋ากันด้วย แต่ว่าตัวนี้นะคะจะไม่ใช่จากแบรนด์ Saint Laurent แล้ว แต่ว่ามาจากแบรนด์อะไรไปชมพร้อมกันค่ะ ใบนี้นะคะก็คือกระเป๋า Miu Miu Confidential Matelassé Velvet Shoulder Bag กระเป๋า Miu Miu ใบนี้ค่ะเป็นการพลิกโฉมกระเป๋ารุ่น Confidential ที่เป็นสีแดงเบอร์รี่สำหรับ Collection Resort สองพันสิบเก้า ค่ะ ใบนี้ค่ะทำจากผ้ากำมะหยี่ matelassé นะคะ โดดเด่นด้วยฮาร์ดแวร์โลหะโทนสีทอง และสายโซ่คล้องอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ค่ะ ด้านในนะคะเปิดเข้าไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามีช่อง compartment แยกให้นะเป็นช่องใหญ่ๆ สอง ช่องค่ะ ด้านในบุด้วยหนังสีแดงร้อนแรงสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ถึง สอง แบบค่ะ ก็คือสามารถใช้แบบ cross body ได้ หรือว่าจะใช้เป็น shoulder bag ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ไซส์ของกระเป๋าค่ะจะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง คูณ สิบสี่ คูณ เก้า เซนติเมตรค่ะทุกคน ตัวสายนะคะ drop มาแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตรในการที่สะพายแบบ cross body ค่ะ ใบนี้ค่ะเขาไม่ได้อยู่ในคอลเลกชันล่าสุดแล้วอย่างที่บอกไปว่าเขาออกมาในช่วงของ collection Resort นะคะในปี สองพันสิบเก้า นั่นเอง แต่ว่าถ้าใครอยากได้ค่ะก็สามารถไปดูในเว็บไซต์ Resale ได้ราคาที่โมสได้มาวันนี้ค่ะ เป็นราคาจากเว็บไซต์ Matches Fashion ค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์ค่ะทุกคน พูดถึงคุณคิตตี้ชิชาใช่ไหมคะ ก็ต้องพูดถึงแนนโนเนาะใครได้ดูกันแล้วบ้างแล้วแบบหลอนเหมือนโมสบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้โมสส่องกระเป๋าใครอีกค่ะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสาระเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้โมสด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดการอัปเดตนะคะว่ากระเป๋าใบไหนกำลังมากระเป๋าใบไหนราคาตก หรือว่าแม้กระทั่ง trick การช้อปปิ้งนะคะในช็อปแบรนด์เนมค่ะ คุณก็สามารถกดติดตามช่อง Catzilla Most ไว้ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ YouTube นะคะหรือว่าใครที่ชอบแบบเรื่องราวแบบส่วนตัวนิดๆอัปเดตส่วนลดเวลาโมสไปเจอของ ถูกๆอะไรเงี้ยนะก็จะชอบแบบอัพใน Instagram ค่ะก็สามารถไปตาม Instagram กันได้เช่นเดียวกันค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ช่วยกันกด subscribe นะคะแล้วก็เป็นแรงสนับสนุนให้ช่องมันแบบเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆพร้อมๆกันแบบนี้ค่ะหวังว่าจะได้เจอทุกคนอีกในคลิปหน้านะคะวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย adios.